พาไปทดลองใช้มอเตอร์เวย์ฟรีนะคะซึ่งเป็นมอเตอร์เวย์ M81 บางใหญ่กาญจนบุรีนะคะด่านที่เราจะใช้ในการขึ้นครั้งนี้นะคะเราใช้ด่านนครปฐมฝั่งตะวันตกนะซึ่งนครปฐมเนี่ยเขามีด่านที่ขึ้นไปยังมอเตอร์เวย์เส้นนี้อยู่ประมาณ3ด่านนะคะก็คือด่านนครชัยศรีแล้วก็ด่านนครปฐมฝั่งตะวันออกนะแต่ที่ใช้ขึ้นมอเตอร์เวย์ในครั้งนี้นะคะใช้ได้แค่ด่านเดียวนะก็คือด่านนครปฐมฝั่งตะวันตกมาลายแมนนะคะมอเตอร์เวย์เส้นนี้นะคะเขาเปิดให้ใช้ฟรี ในวันศุกร์เสาร์อาทิตย์ซึ่งเริ่มวันศุกร์นี้นะคะศุกร์ที่ 26 เดือนเมษายนปี 67 นะคะเวลาในการเปิดก็จะเริ่มเปิดบ่าย 3 โมงของวันศุกร์ ไปจนถึง 3 ทุ่มของวันอาทิตย์นะเปิดให้ใช้ฟรีส่วนวันปกติจันทร์ถึงพฤหัส ไม่ได้เปิดนะฮะ เราใช้เส้นทางถนนเพชรเกษมนะฮะ ออกจากกรุงเทพก็ตรงตามป้ายบอกทางจังหวัดนครปฐมนะฮะ ตรงนี้จะเข้าไปยังตัวเมืองนครปฐมนะฮะไป ขึ้นสะพานไปฝั่งซ้ายมือตรงนี้นะฮะ ก็จะไปเจอกับองค์พระปฐมเจดีย์นะ ส่วนเราจะยังตรงไปตามป้ายบอกทางของกาญจนบุรีนะฮะ ตรงตามป้ายราชบุรีมาก่อนนะ องค์พระปฐมเจดีย์เลี้ยวซ้ายราชบุรีเพชรบุรีตรงไปตามถนนหมายเลข 4นะ ขับตรงมาเรื่อยๆเราจะเจอป้ายราชบุรีสุพรรณบุรีนะฮะ แล้วเราจะมุ่งตรงตามป้ายของจังหวัดสุพรรณบุรีนะฮะ ด้านซ้ายมือเป็นเซ็นทรัลนครปฐมนะ ซึ่งเปิดให้บริการไปเมื่อต้นเดือน เมษายนนี้เองนะฮะ เรามาในวันที่ 26 เมษายน ปี 67 นะฮะ เวลาขณะนี้ก็เวลา 3 โมงครึ่งนะฮะ เราจะพาไป ใช้เส้นทางมอเตอร์เวย์บางใหญ่กาญจนบุรี M81 นะฮะ นครปฐมฝั่งตะวันตกนะฮะ พอเจอป้ายกำแพงแสนสุพรรณบุรีนะฮะ เราก็ตรงตามป้าย กำแพงแสนสุพรรณบุรีนะฮะ ถ้าซ้ายมือตรงไปจะเป็น ราชบุรีนะฮะ ตรงไปจะเป็นบ้านโป่งราชบุรี ไปกาญจนบุรีก็ได้นะฮะ เนี่ยก็จะเห็นป้ายของ M81 ป้ายเขาก็บอกชัดเจนนะฮะ เมื่อเข้ามาเส้นนี้ก็โค้งตาม เส้นถนนเลยนะฮะ ตรงตามป้ายกำแพงแสนสุพรรณบุรีนะฮะ เดี๋ยวเราจะเลี้ยวซ้ายตรงนี้นะฮะ ถนนหมายเลข 321 สุพรรณบุรีนะฮะ เลี้ยวซ้ายเข้ามาสู่ถนน หมายเลข 321 มาลัยแมนนะฮะ จากตรงนี้ไปก็ไปอีกสักประมาณ 4-5 กิโลนะฮะ ก็จะไปถึงทางขึ้น M81 6 กิโลนะ เนี่ยป้ายเขาเขียนบอกไว้ จากเลี้ยวซ้ายมานะฮะ ตรงไปจากจุดนี้ 6 กิโลเมตรนะฮะ จุดสังเกตตรงเส้นนี้นะฮะ เราจะ พอเราผ่านราชภัฏนครปฐมมา ได้ไม่นานนะฮะ เราก็จะเจอกับด้านหน้าของเราเนี่ย สะพานข้างบนนี้เป็นสะพานข้ามของมอเตอร์เวย์นะฮะ ข้างบนเราเนี่ยเป็นมอเตอร์เวย์สายบางใหญ่ กาญจนบุรีที่เราจะไปเนี่ย ก็พอเราเห็นตรงนี้ก็คือใกล้จะถึงแล้วนะ ด้านหน้าของเราก็เป็นทางขึ้นมอเตอร์เวย์ M81 บางใหญ่กาญจนบุรีนครปฐมฝั่งตะวันตกนะคะขึ้นได้แค่ฝั่งนี้ฝั่งเดียวเท่านั้นนะคะมาลายแมนนะ นี่ป้ายเขาบอกชัดเจนแล้วก็เขาเปิดให้ขึ้นในวันศุกร์ทุกวันหยุดสุดสัปดาห์ก็คือวันศุกร์เสาร์อาทิตย์นะวันศุกร์เริ่มเปิดให้ขึ้นในเวลาบ่าย 3 โมง แล้วก็ วันอาทิตย์จะปิดไม่ให้ขึ้นนะฮะก็ประมาณ 3 ทุ่มนะฮะ เปิดให้ขึ้นบ่าย 3 โมงของวันศุกร์แล้วก็ปิดไม่ให้ขึ้น ในเวลา 3 ทุ่มของวันอาทิตย์นะฮะจะไปแบบนี้ทุกๆวันหยุดสุดสัปดาห์ศุกร์เสาร์อาทิตย์นะก็ให้ใช้ฟรีจนกว่าเขาจะมีแบบยกเลิกเปลี่ยนแปลงนะ เวลาตอนนี้ก็บ่าย 3 โมง 40 นาทีนะ เราจะเดินทางไปให้ดูเส้นทางของมอเตอร์เวย์ M81 บางใหญ่กาญจนบุรีนะคะขึ้นจากนครปฐมฝั่งตะวันตกนะดูว่าเราจะใช้เวลาในการเดินทางสักเท่าไหร่นะ โดยปกติแล้วถ้าเราใช้เส้นทางปกติก็ไม่ต่ำกว่า1 ชั่วโมงแน่นอนนะฮะเดินทางไปกาญ แต่ณตอนนี้พอใช้ M81 สะดวกมากๆนะฮะ กาญจนบุรีท่ามะกาตรงไปนะฮะ มาอัปเดตให้ดูนะฮะจริงแล้วเส้นทางตรงนี้เราเคยทำคลิปไว้แล้วนะเมื่อปีใหม่ ปีนี้เองนะฮะก็รอบนี้ก็มาอัปเดตให้ดูนะฮะ ว่าการก่อสร้าง ที่ผ่านแต่ละด่านนี้เขาใกล้เสร็จหรือยังนะฮะ ซึ่งวันนี้ก็เป็น วันแรกนะเป็นสุดสัปดาห์แรกเลยที่เขาให้ ใช้ฟรีนะฮะวันศุกร์วันเสาร์วันอาทิตย์เริ่มสัปดาห์นี้นะคะเป็นสัปดาห์แรกสัปดาห์ต่อไปก็ใช้ได้นะคะมาใช้ได้เลยนะศุกร์เสาร์อาทิตย์นะ เส้นทางดีมากๆนะ ท่ามะกา40 โลกาญจนบุรี58 กิโลนะ ถนนกว้างมากๆเนี่ย ตรงที่ขึ้นมาจากบางใหญ่ยังขึ้นไม่ได้นะ ขึ้นได้ฝั่งนครปฐมฝั่งตะวันตกเท่านั้นนะ ขึ้นได้แค่ด่านนี้ด่านเดียวนะ ถ้ามาจากฝั่งกรุงเทพฝั่งนครปฐมนะ ขึ้นมาได้แค่ด่านนครปฐมตะวันตกเท่านั้นนะ เนี่ยถนนโล่งๆเลย ก็มีขึ้นลงสะพานเป็นระยะนะ มีเสาไฟ อยู่ที่สะพาน ไม่แน่ใจนะว่าในเวลากลางคืนนี้จะมีไฟ ส่องสว่างไปตลอดเส้นทางหรือเปล่านะ ก็มีขึ้นลงสลับกันขึ้นลงสะพานเป็นระยะนะ สะพานก็ไม่ได้สูงนะ ก็เป็นสะพาน ข้ามแยกเล็กๆนะ วิวสองข้างทางก็เป็นทุ่งนาแล้วก็เป็นไร่อ้อยนะฮะ ก็มีบ้านเรือน ผู้คนอยู่ประปรายนะฮะ ตรงด้านหน้าของเราจะเป็น ทางออกของบ้านโป่งนะ ทางออกบ้านโป่งอีก2 กิโล เดี๋ยวเราดูให้นะว่าออกได้หรือเปล่านะ เราก็ไม่มั่นใจนะว่าใน วันนี้ณวันที่เรามาเนี่ยทางออกย่อยๆสามารถออกได้ไหมนะ แต่ปกติแล้วเขาน่าจะให้ ขึ้นแล้วก็ลงได้แค่กาญจนบุรีนะก็คือน่าจะ เข้าได้ตรงนครปฐมแล้วก็ลงด่านเดียวเลยคือด่านกาญจนบุรีนะแต่เดี๋ยวเราจะชะลอดูให้นะคะว่าออกที่บ้านโป่งได้ไหมนะ ท่าม่วงตรงไป บ้านโป่งกำแพงแสนเลี้ยวซ้ายทางออกที่6นะ บ้านโป่งกำแพงแสนชิดซ้าย เนี่ยทางออกไปบ้านโป่ง ไม่ให้ออกนะ มี barrier กันไว้นะ เดี๋ยวเราจะ ถ่ายให้ดูนะฮะ ทางเข้าออกของแต่ละด่านนะ เพื่ออัปเดตให้ดูนะว่าใครที่จะใช้เส้นทาง M81 เนี่ยสามารถเข้าออกได้ด่านไหนได้บ้างนะ ท่าม่วงอีก31 กิโลเมตรนะ ป้ายด้านหน้าเป็นสถานีบริการทางหลวงนะปั๊มน้ำมัน 1 กิโลเมตร ซึ่งตอนนี้ยังสร้างไม่เสร็จนะ ที่เราดูข่าวมานะคะตรงสถานีบริการทางหลวงตรงนี้ จะเป็น สถานีบริการที่ใหญ่มากๆอีกที่หนึ่งเลยนะ เนี่ย จุดบริการห้องน้ำ200 เมตร เนี่ยซ้ายมือนี้ ก็ยังมีห้องน้ำให้บริการอยู่นะเนี่ยซ้ายมือนะ สามารถเข้าห้องน้ำได้นะ เรามองดูเขามีห้องน้ำแล้วก็เปิดไว้อยู่นะสามารถเข้าได้นะ ตรงจุดบริการทางหลวง ยังไม่เสร็จนะแต่มีห้องน้ำให้บริการ ท่าม่วงอีก25 กิโลกาญจนบุรีอีก25 กิโลนะ ซึ่งสะดวกมากๆเลยนะ นี่ถ้าเราวิ่งเส้นแสงชูโตนะโอ้โห รถติดมากนะ และยิ่งวันนี้วันศุกร์ด้วยนะไฟแดงเยอะมากๆแล้วก็ติดมากๆนะ ขึ้น M81 สบายมากเลยนะ ป้ายด้านหน้าของเราเป็นป้ายทางออกของ พระแท่นดงรังนะ ท่ามะกาพระแท่นดงรังทางออกอีก2 กิโลเมตรนะ เดี๋ยวดูให้นะว่าทางออกท่ามะกาจะออกได้ไหมนะ ตรงไปเป็นกาญจนบุรี ทางออกที่7พระแท่นดงรังท่ามะกานะ ป้ายเตือนทางออก3ป้ายนะ เดินมา2 กิโลนะฮะ แล้วเราก็มองเห็นไกลๆแล้วนะฮะ แบรีเออร์สีแดง ไม่ให้ออกนะฮะ เนี่ย ปิดไว้นะทางออกใครที่ขึ้น M81 แล้วจะมาลงท่าม กาลงไม่ได้นะ ลงต่อไป กาญจนบุรี อีก 20 กว่าโลก็ถึงแล้วนะ ขับเข้ามาเข้าใกล้เมืองกาญก็จะเริ่มเห็นวิวภูเขาแล้วนะ วิวสวยมากเนี่ย ภูเขาด้านหน้าเรานั้นเลยนะ ระยะทาง 58 กิโลเมตรนะจากจุดที่เราขึ้นมา นครปฐมฝั่งตะวันตกมาไลแมนนะ ตามป้ายบอกทางกาญจนบุรีอีก 12 กิโลเมตรนะ ด้านหน้าของเราเป็นป้ายบอก ทางออกนะ ทางออกกาญจนบุรีพนมทวน ก็จะสิ้นสุดแล้วนะฮะหมายเลข 324 M81 ซึ่งทางออกป้ายทางออกเมื่อกี้นะคะ 2 กิโลจะถึงกาญจนบุรีพนมทวนเนี่ยก็คือจะสิ้นสุดมอเตอร์เวย์สายนี้แล้วนะ ใครที่จะเดินทางไปยังจังหวัดสุพรรณบุรีนะคะก็ให้ขวาฉีกขวาไปทางพนมทวนนะส่วนใครที่จะไปเที่ยวสังขบุรีไซโยกหรือว่าเข้ากาญจนบุรีนะก็ให้ฉีกไปซ้ายมือออกตามป้ายของจังหวัดกาญจนบุรีนะ เนี่ยพอเราขับมา ตรงขึ้นมานะฮะป้ายจะอยู่ด้านหน้านะเดี๋ยวขอไปใกล้ๆก่อนนะ แล้วก็ด้านหน้าก็เป็น ยังก่อสร้างด่านเก็บค่าผ่านทางอยู่นะ เนี่ยฝ่ามือของเรายังคงสร้างด่านเก็บค่าผ่านทางอยู่ ก็ขับตรงมาตามทางเลยนะ จะเห็นป้ายอำเภอพนมทวนให้ชิดขวานะ เนี่ยใครที่จะไปพนมทวนก็ชิดขวา เข้าไปด้านขวามือนะฮะส่วนใครที่จะไปกาญจนบุรีก็ตรงขึ้นไปนะ เนี่ยเข้าขวาตรงนี้นะไปพนมทวน ระยะทางของ มอเตอร์เวย์เขาก็จะสิ้นสุดตรงที่ลงถ้าไปพนมทวนก็แค่พาส่งลงตรงที่จะไปทางพนมทวนสุพรรณบุรีนะฮะ ส่วนใครที่เข้าการก็ลงตรงนี้นะฮะก็คือเลี้ยวเข้าตรงนี้แหละ ตรงซ้ายนะซึ่งจากจุดนี้ไป เข้าเมืองกาญ ก็น่าจะเหลืออีกไม่กี่กิโลเมตรนะ น่าจะเหลืออีกสักเดี๋ยวเราขอดูป้ายก่อนนะ อีก8กิโลนะฮะถึงกาญจนบุรีนะ แล้วก็เวลาในขณะนี้ 4:10 น.นะฮะ เราเริ่มขึ้นตอนบ่าย 3:40 50 60 10 เราใช้เวลาเดินทาง30 นาทีนะฮะกับ ความเร็วที่เราใช้ 80 90 ถึง 100 นะเป็นบางช่วงแค่นั้นเองนะฮะ ไม่ได้ทำความเร็วอะไรนะฮะนี่ก็ยังมาได้ถึง ตรงนี้นะก็ใช้เวลาไป30 นาทีนะ แล้วก็จากนั้นไปก็จะเป็น เข้าไปยังกาญจนบุรีนะฮะใครที่จะไปเดินทางท่องเที่ยวสังขบุรีไซโยกนะ ก็ตรงไปตามเส้นนี้เลยนะ นะฮะมาอัปเดตให้ดูเส้นทางของมอเตอร์เวย์ M81 นะฮะในช่วงที่เขาเปิดให้ทดลองใช้นะฮะย้ำว่าเขาทดลองให้ใช้ ในวันสุดสัปดาห์คือวันศุกร์เสาร์อาทิตย์เท่านั้นนะคะวันศุกร์เริ่มต้นให้เข้ามอเตอร์เวย์ได้เนี่ยในช่วงเวลาของบ่าย 3 โมงนะคะแล้วก็สิ้นสุดในเวลา 3 ทุ่มของวันอาทิตย์นะคะจะเปิดให้ใช้ฟรีแบบนี้ไปในวันหยุดสุดสัปดาห์ศุกร์เสาร์อาทิตย์แบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะจนกว่าเขาจะมีการเปลี่ยนแปลงอะไรก็ลองติดตามข่าวสารดูนะคะแต่ณปัจจุบันเนี้ย ก็คือ ใครจะใช้บริการมอเตอร์เวย์ M81 เส้นนี้มาได้เลยนะคะในวันศุกร์เสาร์อาทิตย์ขึ้นได้แค่ด่านเดียวนะคะคือด่านนครปฐมฝั่งตะวันตกแล้วก็ลงได้ด่านเดียวก็คือด่านกาญจนบุรีเท่านั้นนะคะด่านย่อยๆด่านอื่นไม่สามารถเข้าออกได้นะคะโอเคนะเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ